จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อคริสต์มาสจ้า หลังจากคริสต์มาสแล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> ได้ของขวัญหยังแน่น้อจ้า สิเว้าสู่ฟังพี่น้องจ้า หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว เปิดตู้เย็นพี่น้องสิเป็นคือเล็กบ่ เปิดตู้เย็นมีแต่อาหารคริสต์มาสจ้า มีแต่อาหารคริสต์มาส บาดนี้ ด้วยความที่เฮาอันนี้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่ได้กินข้าว 2 หรือ 3 มื้อนี่ คือเป็นกระวนกระวายเด้พี่น้อง คือจั่งท้องเปล่า พี่น้องสิเป็นคือเล็กบ่จ้ะ เหมือนคล้ายๆ มันยังไงล่ะ มันเคยกินข้าวเนาะ เราคนไทยอ่ะ มันขาดไม่ได้คือข้าว พอ 2-3 วันที่ผ่านมาก็คือมันจะเป็นอาหารคริสต์มาส อาหารคริสต์มาสก็จะมีอาหารของเขาอ่ะเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารของเขาอ่ะก็คือมันบ่อุ่นท้องนะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้หลังจากเบิดคริสต์มาสแล้วก็หาข้าวกินซั้นตั่วพี่น้องจ้า บ่ไหว บ่ไหวจ้ะ อยู่ไม่ได้แล้วต้องหาอะไรกิน หาอะไรกิน เดี๋ยวจับกล้องก่อนพี่น้องจ้า กล้องเล็กคือจั่งเป็นเอียงแลงแงง คือจั่งคนจั่งซี้ <laughs> เมื่อคืนจัดหน่อยไป จัดหนักไปหน่อยจ้ะพี่น้องจ้า เล็กสิเว้าสู่ฟัง ขนาดเล็กบ่มี บ้านเล็กบ่มีเด็กน้อยเด้จ้ะพี่น้อง ก็ค่อนข้างสิรกนะจ้ะ ค่อนข้างสิรก สองตายาย อยู่กันสองตายาย ก็มีน้องสาวกับน้องเขยลาวน่ะแวะมาแป๊บเดียว แล้วก็หมู่ลาวแวะมาแป๊บเดียว หลังจากนั้นมีแต่ผัวกับเมีย มีตากับยายสองคนสะส่ายใหญ่ยังอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วสรุปแล้ว เสร็จจากคริสต์มาสเทศกาลของเพิ่นแล้ว ก็ได้เวลาหาแนวกินจ้ะ อาหารบ้านๆ เฮา บ่รู้ว่าสิได้หยังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ขอให้มีข้าว ข้าวในท้องนะจ้ะ คือขนมปังอันนั้นอันนี้ อาหารบ้านเพิ่นมันก็แซ่บอยู่นะจ้ะพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันบ่แม่นทางของเฮาเนาะจ้ะ มันบ่แม่นทางของเฮา ก็เลยว่า เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จคริสต์มาสแล้ว <laughs> หาแนวกิน หาแนวกิน แต่ว่าทำความสะอาดยังบ่แล้วเด้จ้ะพี่น้องจ๋า ทำความสะอาดยังบ่แล้ว ก็เลยว่าหาแนวฮองท้องก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า หาแนวฮองท้อง บ่รู้ว่าสิได้หยังกิน พี่ๆ น้องๆ เป็นจั่งใด คริสต์มาสม่วนบ่จ้า ได้หยังเป็นของขวัญคริสต์มาสจ้ะ <laughs> เปิดเลยจ้ะพี่น้องจ้า เหลียวเข้าไปมีแต่กับข้าวบ้านเพิ่น <laughs> เอ้ย จะกินอะไรเนี่ย เออ เหลียวพี่น้อง เล็กจะเปิดให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ข้าวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เล็กสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวกลับเข้ามาก่อน เป็นหยังเล็กคือจั่งเอาหม้อข้าวออกจากตู้เย็น <laughs> เล็กสิเว้าสู่ฟัง การที่เฮามาอยู่เมืองนอกนะจ้ะพี่น้องจ้า การที่เฮามาอยู่เมืองนอก อันใดพอเซฟได้ เฮาเซฟนะจ้ะพี่น้อง ตัวเนี่ย เล็กเพิ่ง อิหยัง เล็กเพิ่งหุง ตอนแรกว่าสิกินมื้อวานนี่ล่ะ เล็กว่า คือแบบว่ามีฟีล มีความรู้สึกว่าอยากมีข้าวในท้องนะจ๊ะพี่น้อง กะว่าสิผัดข้าวมื้อวาน บาดนี้กะหมู่เพิ่นก็มา น้องสาว น้องเขยเพิ่นก็มา มันก็เลยกลายเป็นยุ่งอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ยุ่งเลย เลยบ่มีเวลาที่สิผัดข้าวกิน เฮ็ดข้าวเจ้าของกินนะ ก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสจ้ะ มื้อนี้บ่มีผู้ใดอยู่นำ อยู่บ้านผู้เดียวจ้ะพี่น้อง ก็ได้เวลาข้าวจ้ะ <laughs> เรียกข้าว คือสิเป็นตาตื่นเต้น คือสิเป็นตาดีใจเนาะจ้ะพี่น้อง ที่ว่าเฮาสิได้กินกับข้าวบ้านเฮา สิมีข้าวในท้องนะจ้ะ ก็คือรู้ๆ อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็คือเฮาหนีจากบ้านจากซองเฮามาไกลนะจ้ะ มันโหยหิวเด้จ้ะ โหยหานะจ้ะ อาหารที่แบบว่าเป็นบ้านๆ เฮา หรือว่ามีข้าวในท้องนะจ้ะ บ่แม่นว่า มื้อหนึ่ง สองมื้อ สามมื้อ ฉันกินแต่ขนมปัง อาหารบ้านเพิ่น เว้าซื่อ เล็กสิเว้าซื่อนะพี่น้อง บ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นคือเล็กบ่ เล็กอยู่บ่ได้เด้พี่น้อง โอเคละ 3 มื้อได้อยู่ หลังจาก 3 มื้อกระวนกระวายแล้วจ้ะ <laughs> 3 มื้อกระวนกระวายอีหลีจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้เล็กกะบ่มีอิหยังหลายจ้ะ มาจกขี้ตาหลังคริสต์มาสเนาะจ้ะ เดี๋ยวกินข้าวหาหยังฮองท้องก่อน ก็สิไปทำความสะอาดต่อละจ้ะ กะเล็กขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ้า มีความสุขแล้วก็ อิหยังก็ล่ะ สิ่งที่มันบ่ดีในปีเก่าก็ขอให้มันผ่านพ้นไปเนาะ ถิ่มมันไว้กับปีลุนพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮาสู้ไปในอนาคตทางหน้า มื้อทางหน้ามันต้องมีอิหยังดีๆ เข้ามา ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้ะ ฝากจ้า ก่อนสิไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ติ้ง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 นะคะ ทุกคน ติ้งติ้งติ้งนี่คืออะไร <laughs> กดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ บ๊ายบาย